ครับ โนนไทยรถไถมือสอง บ่าวจงพาเลาะ สวัสดีครับ ในวันที่ฝนพรำครับ โอ้ย บรรยากาศเหมาะกับการดำนาพี่น้องครับ มา ขออนุญาตมารีวิวนะครับ 30 มิถุนายน 2568 ครับ เอานะครับ ปลายๆ เดือนแล้วครับ ขออนุญาตมารีวิวรถไถนาเข้าใหม่ 3 คันครับ มา สาย 95 พี่น้องครับ มี 95 มานำเสนออยู่ 3 คันครับ นี่ละ รถตลาดต้องการครับ มีแต่คันงามๆ เด้อ มา คันแรกครับ ตัวนี้เป็นโกลเด้นโบพี่น้องครับ โกลเด้นโบ 95 เครื่องเดิมๆ ทั้ง 3 คันนะครับ โกลเด้นโบ รถไทยผลิตครับ เสียงดีครับ โกลเด้นโบ สายโกลเด้นครับ โกลเด้น 95 มาคู่กับโครงสยามครับ สยามพัดเกียร์กลางครับ ยางยังมีลมครับ มาคันที่ 2 นี่งามครับนี่ เริ่มสวยแล้ว รหัส 600,000 กว่าแล้วครับนี่ 6037479 นะครับ 749 ครับ สวยๆ เลยครับ 95 ครับ 95 แท้เลย 95 แห้งๆ ครับนี่ เบิ่งรอยยางครับ โอ้ย ให้ได้ไปคุ้มครับคันนี้ <laughs> ถ้าช้าเดี๋ยวถอดใส่คันอื่นเด้อ เฉพาะยางก็เกือบ 3,000 ละครับนี่ ยางแท้ครับ ยางแท้ ยางแท้ ปืนใหญ่คู่ครับ มาคล้องกับโครงช้างเหล็กนี่ครับ โครงช้างเหล็ก ช้างเหล็ก 95 กับช้างเหล็กมาแล้ว ใครต้องการเด้อ สวยๆ เลยครับ นี่นี่นี่ สวยๆ แห้งๆ เลยนะครับ เอาประมาณ 2 นาทีมา คันที่ 3 ครับนี่ สยามแทรกเตอร์ครับ คู่กับ ET 95 ตัวนู้นเอสซีรีส์ครับ ตัวนี้ขนมาถึงประมาณค่ำเลยครับนี่ ถึงตอนเย็นค่ำๆ ครับ เบิ่งแต่ล้อครับ หนาติ๊กครับ <laughs> อันนี้ก็ยางแท้นะพี่น้องเด้อ ตัวนี้เป็นยางสยามเลยครับนี่ เนี่ย ยางสยามเลยครับ ยางแท้เลย ซ้อนคันกับยางครับ สยามแทรกเตอร์เลย เครื่องเกียร์ดีครับ คันนี้ครับ ทดลองขับมาแล้ว แห้งๆ ครับ ทั้ง 3 คันเลยนะครับ ฝากติดตาม ฝากพิจารณานะครับ เดี๋ยวแจ้งราคาลงในเพจนะครับ สนใจคันไหนก็ 0958422028 ครับ พิกัดอำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนครครับ เอา อยู่ดีมีแฮงสุขสุขคนครับ สวัสดีครับ